สมาคมวอลเลย์บอลเตรียมดันโค้ชอ๊อตนั่งเก้าอี้ผู้บริหาร FIVB สมาคมลูกยางเตรียมดันอดีตกุนซือทีมชาติไทยเข้ารับตำแหน่งกรรมการบริหาร FIVB ในการเลือกตั้งครั้งหน้า เรืออากาศเอกจักรสุวรรณโตเจริญเลขาธิการสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับได้เปิดเผยว่าสมาคมเตรียมผลักดันโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรเป็นหนึ่งในคณะกรรมการผู้บริหารสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า FIVB ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป FIVB มีกำหนดการประชุมสภาครั้งใหญ่ World Congress ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ที่จังหวัดภูเก็ตในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งภายในงานจะมีการเลือกตั้งคณะกรรมการผู้บริหารในวาระใหม่ด้วยนะครับ ทางสมาคมเล็งเห็นความสำคัญของนโยบายรัฐบาลที่ต้องการผลักดันให้คนไทยมีตำแหน่งในสหพันธ์กีฬาโลกต่างๆ ซึ่งปัจจุบันบุคลากรของสมาคมก็ทำหน้าที่อยู่ใน FIVB อยู่แล้ว ซึ่งปัจจุบันบุคลากรของสมาคมที่ทำหน้าที่อยู่ใน FIVB ประกอบไปด้วยเรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงศ์ประเสริฐตำแหน่งคณะกรรมการบริหารนายทรงศักดิ์เจริญพงศ์ตำแหน่งคณะกรรมการฝ่ายผู้ตัดสิน นายแพทย์เรืองศักดิ์สิริผลตำแหน่งคณะกรรมการฝ่ายแพทย์ และผมเองในตำแหน่งคณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขัน และทางสมาคมเล็งเห็นว่าจะเสนอชื่อของโค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร อดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเข้าไปรับตำแหน่งคณะกรรมการบริหารแทนที่เรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงศ์ประเสริฐ แต่ทั้งนี้ต้องลุ้นให้โค้ชอ๊อตมีตำแหน่งในสหพันธ์วอลเลย์บอลเอเชียหรือว่า เอ วี ซี ที่จะมีการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารในช่วงเดือนตุลาคมนี้ซึ่งทางสมาคมคิดว่าไม่น่ามีจะมีปัญหาและต่อจากนั้นทาง FIVB จะคัดเลือกกรรมการบริหารจากใบสมัครที่เราส่งไป นะครับ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งของ FIVB ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกครั้งนะครับอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับของเรืออากาศเอกจักรสุวรรณโตเจริญเลขาธิการสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ ว่า เตรียมผลักดันให้โค้ชอ๊อตขึ้นนั่งเก้าอี้ ผู้บริหาร FIVB นะครับก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าผลมาจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าข่าวอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆน้องอีก ครั้งหนึ่งนะครับว่า ผลการคัดเลือกจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้นั้นนะครับยอดก็มีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเพียงเท่านี้นะครับยอดรบกวนฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ยอดด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ยอดจะอัปเดตทุกวันและเป็นกำลังใจให้ยอดทำ YouTube ต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ช่างยอดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ช่วงเชียร์วอลเลย์บอลสาวไทย by ช่างยอดอย่าลืมกดติดตามนะครับ